แต่วันนี้เราจะทำให้ความฝันในวัยเด็กของเราเป็นจริง โย่ก็สวัสดีครับผมอาร์ช่องอาร์ที่คุณไม่อาร์ก็สามารถดูได้ทุกคนนี้ วิงการเดียมเรดิโอซ่าจงกดติดตามช่องนี้ซะ <laughs> เราเล่นนะทุกคนก็วันนี้ทุกคนเราจะมาทำไม้กายสิทธิ์แบบที่ยิงแสงได้ ปกติที่เราจะทำไม้กายสิทธิ์กันก็จะเป็นแบบว่ารูปร่างแบบนี้ก็เป็นไม้ที่แบบคล้ายๆจะเหมือนในหนังนะแต่ว่ามันไม่สามารถพ่นแสงออกมาได้แบบในหนังแบบวิงการเดียมเรดิโอซ่าเอสเปรสโซ่คอมโพรูมอะไรวิอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถมีแสงออกมาได้ทุกคน แต่วันนี้เราจะทำให้ความฝันในวัยเด็กของเราเป็นจริง นั่นก็คือ แต่คือ DIY ในวันนี้ทุกคนเราจะทำไม้กายสิทธิ์ปล่อยแสงได้ไปดูกันเลยครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะใช้ก็คือ มันคือพลุนะทุกคนที่ จุดแล้วมันจะพ่นแสงมาได้แต่ เราจะเอาพลุมาเป็นไม้กายสิทธิ์ธรรมดาไม่ได้เราเป็น ช่าง DIY เราก็จะใช้ปืนกาวนะทุกคน ยิงลงไปให้มันเป็นลวดลายไง ให้เป็นลวดลายของไม้กายสิทธิ์ของเรานะทุกคน อ่ะใส่ <laughs> แล้วก็ยิงลงไป เราจะทำไม้กายสิทธิ์ของเรา ขึ้นมาใหม่ อันนี้เราต้องบอกก่อนเลยนะครับเป็นไม้กายสิทธิ์แบบใช้แล้วทิ้ง <laughs> เพราะมันจะยิงแสงได้แค่ แป๊บเดียวนะมันจะไม่สามารถยิงแสงได้ตลอดไปนะทุกคน แล้วก็ได้ผ่านไปนะเสร็จนั้นไม่นานแล้ว นะครับก็เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทาสีกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจาก สี อันนี้กันก่อนเลย ทาให้ทั่วๆเลยนะ สีแห้งอะไรเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราก็พร้อมจะเป็น Harrypotter กันแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาแต่งตัวเป็นแฮร์รี่สักหน่อยนะเดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยแสงกันดูทุกว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนหน้านั้นทุกคน สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะทุกคนห้ามลืมเด็ดขาด ไฟแช็ก เดี๋ยวเราไปหาไฟแช็กกัน และนี่ทุกคนก็คือไฟแช็กแล้วเราก็ไปจุดกันเลยครับ วิงการเดียม เลดิโอ วิงการเดียมเลดิโอ ซา เห็นออกเลย เรียว ก็เสร็จแล้วกับการเป็น Harrypotter วันหนึ่งโดยการใช้ไม้กายสิทธิ์ที่เราทำมา ที่สามารถปล่อยแสงได้ครั้งแรกกันนะครับ ก็ปกติจะเป็นไม้กายสิทธิ์ที่ทำเท่ๆแต่อันนี้ปล่อยแสงได้แต่ว่าขออภัยด้วยมัน มืดนะครับมันไม่มีไฟตรงนั้นนะก็คิดว่าจะมองเห็นแต่พอดูแล้วมันก็เห็นแค่แสงไฟนะทุกคนก็ลองไปทำดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมโฟนาต้องลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย